สวัสดีครับผมโชคนะครับจาก channel เที่ยวกับเพื่อนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์ของสนามเดินป่านะครับ LagoonaKN ครับซีรีส์ Laguna นะครับเขาก็จะมีตัว เจ วี KN โอ จี แล้วก็ อี เอ็กซ์ นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการกางแล้วก็รีวิวเต็นท์ของเขานะครับเป็นรุ่น KN นะครับ ขนาดคร่าวๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบคูณสองร้อยเจ็ดสิบสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในที่เขาให้มามีอะไรบ้าง แล้วก็การกางกางยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับก่อนที่เราจะกางนะครับเราก็สมควรที่จะกางกาวชีทเพื่อรองเต็นท์ก่อนนะครับเป็นการกันดินหรือว่าน้ำจากข้างใต้นะครับหรือว่าหนามข้างใต้นะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ ถุงเขาก็จะให้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงเสานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเต็นท์นะครับ ข้างในถุงเขาก็จะมี วิธีการกางด้วยนะครับ คร่าวๆนะครับ เสาเขาก็จะให้มาสี่ต้นคือเสาตัวตั้งนะครับแล้วก็เสาเทอเรสด้านหน้า อีกสองต้นนะครับ แล้วก็เสาหลังคา อีกสองต้นนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ขอวางของก่อนนะครับ เสาเขาก็จะมาในถุงอย่างนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเสาตัวเล็กนะครับ ก็จะเป็นเสาตัว ไฟชีตหลังคาครับตัวนี้ เขาก็จะมีตัวเชือก ยึดเสาไว้เลยครับ เราก็ต่อไปเลยครับง่ายๆนะครับเราต่อเสาก่อนดีกว่าต่อเสาไปเลย ทุกต้นเลยครับที่เราต้องที่เราต้องใช้ แยกไปเลยครับ ต่อไปผมก็จะแกะตัว flysheet ออกมานะครับ flysheet หรือตัวเต็นท์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลังคานะครับ แล้วเขาก็จะมีเชือกกับสมอไม้ด้วยนะครับ สมอเขานะครับสอง สี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดตัวนะครับ แล้วก็เชือกครับ แยกไว้ก่อนครับ ของผมจะเป็น สีเขียว olive นะครับ ของเขาจะมีอยู่สามสีนะครับ สีดำเขียว olive แล้วก็สีเบจเอาแยกไว้ก่อนครับ คลายตัวเต็นท์ออกมาเลยครับ เมื่อคลายออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาเสาหลังคาทั้งสี่ต้นของเขานะครับ มาใกล้ๆเลยครับ เตรียมกางครับ ตัวล็อกแต่ละมุมของเขานะครับ ก็จะมีถุงไว้ใส่ให้นะครับ ถุงของเขาจะเป็นตัวเอาไว้เสียบนี่ครับ นี่ แกะเลยครับ เมื่อเราแกะแล้วนะครับเราก็เอาเสาทาบเลยครับ เสียบเข้าล็อกที่เขาให้ไว้นะครับนี่ครับนี่ตัวนี้ตัวเสาหลังคาเขาจะมี เหมือนเป็นลูกคลื่นนะครับ เสียบไปเลย เมื่อเสียบแล้วนะครับ เขาจะมีตะขอเกี่ยวนะครับแล้วก็เกี่ยวเลย ตรงกลางก็จะมีให้ผูกนะครับ เดี๋ยวผูกทีหลังครับ เกี่ยวแล้วนะครับ ก็ผูกตรงกลางเลย เท่านี้ตัวหลังคาก็เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เสานะครับ เสาทั้งสี่ต้น ตรงปลายเขาจะมีหมุดนะครับ ตรงนี้ครับ เสียบเข้าปลายเสา ยกเสาขึ้นมาเลย เสียบทางไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็เกี่ยวเสาครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับครับแล้วเมื่อเรากางเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ตอกสมอก่อนนะครับ แล้วเราถึงคลุม flysheet เพื่อให้เต็นท์ตึงเลยครับ ทั้งสี่มุมครับ จัดให้ดีครับสี่ตัวครับ เท่านี้เต็นท์ก็ตึงแล้วครับทีนี้เราก็เอา flysheet มาเลยครับ flysheet ด้านหน้าตัว terrace จะมีสองชั้นนะครับ ขายมาเลยครับ จัดมุมให้ดีครับมุมเขาจะเป็นตรงนี้ครับนี่ ข้างใต้เขาจะมีตรงนี้นะครับ มีตัวรองครับ เราก็แค่เอา ทาบให้ตรงมุมเสาเขาครับ ตรงด้านมุมของเขาก็จะมีเชือกให้ผูกด้วยนะครับ ถ้าลมแรงก็สมควรผูกครับนี่ครับมีเชือกสองอัน และมีตัวรองด้วยนะครับเห็นไหม เมื่อเข้ามุมแล้วนะครับตะขอ จะเป็นตะขอนะครับนี่ตะขอ เกี่ยว เกี่ยวเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะมา ตอกทุกมุมให้นะครับว่าจะออกมาในรูปทรงไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาตอกสมอทุกมุมนะครับว่าเต็นท์จะออกมารูปทรงไหน เพื่อให้ลมเข้าครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าลมโฟครับลมโฟ เราก็รูดซิปได้เลยครับ ตรงนี้เขาจะต่อเสาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวแยกนะครับ แยกออกมา โดยเสาที่เขาให้มาหนึ่งเสาคู่หนึ่งนะครับเสาเขาให้มาคู่หนึ่ง ตรงนี้สามารถรูดซิปออกแล้วเปิดปีกข้าง นี่ครับอย่างนี้ เดี๋ยวผมต่อเสาให้ดูเลยเอาเสาคู่มานะครับสมอสองตัวเชือกสองเส้นง่ายๆเลยครับ ปลายเชือกก็มัดเป็นปมนะครับ ก็ตั้งเสาเลย เสาเขาจะมีห่วงให้นะครับ เราไม่ควรจะ ล็อกกระยางยืดนะครับ นี่ครับไปที่ปลายเสา ขึงมาครับ ปลายเชือกเขาก็จะมีตัวรั้งเชือกให้นะครับ เป็นแบบสามรูครับ แน่นดีครับสามรูก็ดึงก่อนนะครับดึงให้เสานี้ตั้งก่อน ต่อไปก็เสาสองนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เชือก อย่างนี้ได้เลยเอาไว้บังแดดข้างนะครับหรือบังฝน ด้านข้างนะครับเราก็ต่อเชือกครับ แล้วก็ต่อสมอ นี่ครับ ไว้กันแดดทางนู้นก็อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่คือด้านข้างครับเท่านี้ข้างหน้าเราก็จะนั่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าข้างในมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างมี option อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับและนี่เป็นด้านหน้าของเขานะครับ ด้านหน้าเขาก็จะมีหน้าต่าง และประตูนะครับ นี่ เป็น terrace อย่างนี้นะครับ มีกันลมด้านข้างนะครับกันสาด แล้วก็กันแดด ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่อยากต้องการกางแบบนี้นะครับเราสามารถม้วนเก็บได้นะครับนี่ม้วนเก็บตรงนี้ครับ ม้วนเก็บเลยเขามีที่เก็บให้นะครับ ม้วนม้วนแล้วเก็บ หรือว่าถ้าเราต้องการปิดข้างนะครับก็สามารถรูดซิปติดกันได้โดยไม่ต้องล็อกตัวนี้ ด้านข้างนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย จะมีหน้าต่างนะครับบานใหญ่มากเลยนี่ครับ เป็นสองชั้นนะครับเป็นมุ้ง มุ้งด้านนอกและด้านในเลยครับ สามารถม้วนเก็บขึ้นได้ด้วยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ถ้าเกิดเราปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิด ก็จะเหมือนด้านหน้านะครับแค่เรา สลับกันสำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวา เปิดให้ดูครับ นี่ครับเป็น terrace ได้เหมือนกันแต่ตรงนี้จะไม่มี terrace ด้านข้างนะครับก็มีประตู หน้าต่างเหมือนกันเลยครับเห็นไหม สามารถหมุนเก็บขึ้นข้างบนได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวยึดนะครับ ตัวยึดเชือก ด้านนี้ก็หน้าต่างเหมือนกันครับมีตีนตุ๊กแกและซิปนะครับ ตัวนี้เป็นมุ้งด้านนอกนะครับ ครับเหมือนกัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ด้านในของเขานะครับก็จะมีสองชั้นเป็นมุ้งมุ้งอย่างดีนะครับ ครับ เปิดเลยครับก็จะเปิดได้ทั้งสองชั้น นี่ครับ เราปิดด้านนอกก่อนนะครับ ของเขา มุ้งจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับเป็นเป็นมุ้งสองฝั่งครับ สามารถม้วนเก็บได้เหมือนกันครับ ตรงนี้ เก็บคร่าวๆก่อนนะครับ ผมมีมือเดียว นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ พอเราม้วนเก็บเราก็ยัดใส่อย่างนี้ครับ นี่ยัดใส่ ม้วนก่อนครับม้วนแล้วยัดใส่ ตรงนี้เป็นหน้าต่างข้างนะครับ มีตัวเกี่ยวครับ ตัวเกี่ยวเป็นยาง ปล่อยครับ ดูซิปลง หน้าต่างบานใหญ่มากครับ ดูแบบ ใหญ่มากเลย ด้านหลังก็จะมี ประตูและหน้าต่างเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา มีถุงเก็บของครับ อยู่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องไว้ท่อระบายความร้อนของแอร์นะครับ ช่องใส่ไฟอยู่ตรงนี้ครับ นี่อยู่นี่ ความสูงนะครับ เขาบอกว่าสูงร้อยเก้าสิบ นี่ครับ หัวผมอยู่สูงมาก นี่เป็นที่ เกี่ยวไฟนะครับ ก็จะมีเดินไฟสำหรับ คนที่ใช้ไฟสายนะครับ ระบายอากาศดีครับ ดีมากๆเลย ข้างในก็ครับ พื้นหนาครับ เป็นน้ำ สบายครับ มองเห็นวิวข้างเลยครับ ข้างออกก็ม้วนได้นะ นี่ครับ ประตูหลังถ้าเราสลับก็จะ แล้วแต่คนถนัดซ้ายขวานะครับ เพราะว่าประตูจะตรงกัน ครับแล้วเป็นไงบ้างครับกับเต็นท์ตัวนี้ของสนามเดินป่ารุ่น LagoonaKN นอนได้ ห้าถึงหก คนนะครับกางง่ายด้วยคนเดียวก็กางได้นะครับ ผู้หญิงก็กางได้ไม่ต้องรีบครับกางไปเรื่อยๆตามขั้นตอนเสียบตามล็อกไม่มีอะไรซับซ้อนครับกางง่าย กันน้ำกันฝนกันลมด้วยครับตัวนี้เพราะว่าเขาเคลือบสองชั้นทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมรีวิวผิดพลาดตรงไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แล้วผมจะแก้ไขให้นะครับแล้วเพื่อนๆคนอื่นได้ทราบด้วยแล้วผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับเพื่อคลิปหน้าผมจะลงอะไรไม่ว่าจะรีวิวว่าไปเที่ยวไหนหรือว่าสิ่งของอะไรผมจะได้มาลงให้เพื่อนๆชมครับขอบคุณมากเลยครับ